กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ ลืมอ่ะทำไงดีอ่ะ
Can you speak the full name of กรุงเทพ
ได้แค่กรุงเทพมหานครเลยค่ะ
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์บรมราชนิเวศน์
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศน์ มหาสถานอมรวิวารอวตารสถิต สักทัตยะ วิษณุกรรมประสิทธิ์
เก่งเนาะทำไมจำได้นะ
คุณแม่ให้ท่องตั้งแต่เด็กๆค่ะ
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินอยุธยา มหานิโลก
โห
พูดนี้
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรี
จำไม่ได้แล้วใช่ไหม
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ได้แค่นี้ I can only say กรุงเทพมหานคร I cannot remember. I'm sorry.
โอเคโอเค.